1 สัปดาห์ก่อน ผมได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ไม่มีชื่อ ไม่มีที่อยู่ผู้ส่ง ซองกระดาษสีน้ำตาล เปื้อนคราบสีแดงแห้งๆ เหมือนเลือดเก่า และที่น่าขนลุกกว่านั้นมันเขียนว่า จากฉันในอดีต ถึงตัวนายในอนาคต ผมเปิดจดหมาย มือสั่นโดยไม่รู้ตัว กระดาษด้านในส่งกลิ่นเหม็นอับ และบางส่วนแหว่งเหมือนถูกหนูกัด ลายมือตัวเอียง บิดเบี้ยวไม่เท่ากัน แต่ก็จำได้แม่นว่า เป็นลายมือของผมเอง เนื้อความมีเพียงไม่กี่บรรทัด แต่อ่านแล้วเสียวสันหลังวาบ นายจำได้ไหม คืนวันเพ็ญคืนนั้น ที่ริมคลองใต้ต้นไทร มันร้องขอชีวิต แต่นายกลับกดมันลงไปในน้ำ มันไร้แรงต่อสู้ มือมันเกาะแขนนายแน่น แต่นายไม่หยุด คิดแค่วันนี้ต้องจบให้ได้ สุดท้ายเราถ่วงร่างมันไว้ใต้น้ำ แต่วิญญาณมันอาฆาตแค้น มันกำลังกลับมาเอาคืน ก่อนคืนวันเพ็ญนี้ นายรีบหนีไปให้ไกลเลยนะ ถ้ายังไม่อยากจบเพราะมัน ผมอ่านจบถึงกับหัวเราะลั่น ทั้งที่เหงื่อไหลท่วมหลัง บ้าไปแล้ว นี่เรื่องบ้าอะไร ไม่มีหรอก ผมไม่เคยฆ่าใคร ไม่มีความทรงจำอะไรแบบนั้นเลย ผมขยำจดหมายแล้วเหวี่ยงทิ้งไปทันที และแล้วคืนวันเพ็ญก็มาถึง พระจันทร์เต็มดวงสีเหลืองซีดส่องแสงลอดหน้าต่างเข้ามาในห้อง ผมนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียว อยู่ๆเสียงในบ้านก็เงียบ มันเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังเดิน แต่มันมีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาด้วย เสียงเหมือนอะไรลากกับพื้นไม้ คล้ายเสียงโซ่ขูดกับบันได พร้อมกับเสียงโหยหวนของสุนัข หัวใจผมแทบหยุดเต้น ในทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงแหบๆเสียงหนึ่งดังขึ้นด้านหลัง มันเยือกเย็นจนบาดหัวใจ
ถึงเวลาของมึงแล้ว
ผมหันควับทันที ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แต่อยู่ดีๆ ประตูห้องก็ค่อยๆ เปิดเองช้าๆ มีร่างหนึ่งที่ไม่ใช่คน ยืนอยู่ตรงประตู ตัวมันซีด ไม่มีลูกตา มีคราบบางอย่างไหลจากปาก น้ำหยดจากเสื้อผ้านองเต็มพื้น กลิ่นเหม็นเน่าหนักเข้ามาในจมูกของผม มันถือโซ่เก่าๆ ลากพื้นเข้ามาหาผม ผมถึงกับผงะ พยายามวิ่งหนี แต่ขามันแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มันกระโจนใส่ผมทันที เสียงเล็บที่ฉีกเนื้อดังแควก นั่นคือเสียงที่ผมได้ยินครั้งสุดท้าย